มันได้ผลจริงๆเขาก็ว่าอย่างนี้เขาหายปวดหัวปกติถ้าเจอแดดเจออะไรเขาก็
อ๋อ ค่ะ
อยู่ไม่ได้นะเขาจะร้อนมากเขาจะปวดหัว
จ้ะ
เดี๋ยวนี้เขาบ้านก็ไม่หมุนเขาก็ไม่อะไรตื่นเช้ามาเขาสดชื่น
ค่ะ
เขาก็ไม่หงุดหงิดไม่อะไรเพราะปกติก็ไม่ได้กินตัวไหนอยู่แล้วใช่ไหมนอกจากตัวนี้นอกจากโรงพยาบาลอันนั้นคือตามปกติ
อ๋อ จ้ะ จ้ะ
ที่เขาเป็นก็ก็ดีจริงๆ
คุณมีอาการแบบนี้หรือไม่ เวียนหัว บ้านหมุน ไมเกรน น้ำในหูไม่เท่ากัน คอเลสเตอรอลสูง ความดันโลหิตสูง เป็นเรื้อรังมานาน รักษามาหลายวิธีไม่หายสักที ดีใจด้วยค่ะ วันนี้คุณเจอทางออกแล้ว ผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะ ตัวนี้ช่วยคุณได้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พัดอยู่ที่เคหารามคำแหงนะคะ มาสัมภาษณ์คุณลูกค้าที่ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะ ตัวนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีครับ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
วันเฉลิมครับ
คุณพี่วันเฉลิมนะคะอยู่ที่เคหะรามคำแหงนะคะจ้ะก่อนที่คุณพี่จะมาทาน
ครับ ใช่ครับ
เค โอ ค่ะ คุณพี่มีปัญหายังไงบ้างคะ
เวียนหัวครับ ปวดหัว
เวียนหัวปวดหัว
ครับ
จ้ะ
เดินไม่ค่อยได้
อ๋อ อันนี้คือเกิดจากอุบัติเหตุเหรอคะ
ครับเส้นเลือดสมองสมองตีบครับ
อ๋อ เส้นเลือดในสมองตีบ
ใช่ครับ
จ้ะ แล้วก็คือมีอาการเวียนหัวปวดหัว
ครับ
จ้ะ แล้วทำงานได้ปกติไหมคะตอนนั้น
ตอนตอนทานทานปกติครับ
ตอนก่อนก่อนที่จะทาน เค โอ ค่ะ
ไม่ได้เลยครับ
ทำงานไม่ได้เลยจ้ะ
ครับ
เจอผลิตภัณฑ์ เค โอ ได้ยังไงคะ
ดูในอินเทอร์เน็ตครับ
ดูในอินเทอร์เน็ตเนาะเพราะเห็นคนอื่นเขาทานแล้วหายใช่ไหม
ครับ หายครับ
อ๋อค่ะ แล้วหลังจากที่คุณพี่ทานไปอะค่ะ
หายจริงๆครับ
หายจริงๆหายปวดหัว
หายปวดหายปวดหัวเลย ใช่ครับ
อาการปวดหัวเวียนหัว
หายหายเลย หายเลยครับ
หายไปเลยเหรอคะ
ครับผม ใช่ครับ
หลังจากที่ทานไปกี่เม็ดอะคะ
สามเม็ดครับผม
สามเม็ดเองเหรอ
ครับผม
คุณพี่ทานวันละกี่เม็ดคะ ทานวันละหนึ่งเม็ด
ครับ ก่อนนอน
โอ้ ทานวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนแค่วันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนเองนะคะ
ครับผม ครับ
สามวัน
ใช่ครับ
หายเลย อาการปวดหัวเวียนหัวหายเลย
ครับ ครับใช่เลย หาย
ค่ะ
เลย หายเลย
แล้วตอนนั้นที่ว่าเดินไม่ค่อยได้ แล้วก็สามวันกลับมาเดินได้เลย
ตอนนี้ดีดีขึ้นดีเดินได้เลยดีขึ้น เดิน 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 เดินได้แล้ว
เดินได้แล้วนะคะ
ครับผม
อ๋อ
ดีขึ้นน่ะ
ดีขึ้น
ครับ
จ้ะ ก็คุณพี่มั่นใจใช่ไหมคะว่า ที่คุณพี่หายเนี่ยจากผลิตภัณฑ์ เคโอ
ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่มั่นใจ
อ๋อแล้วก่อนหน้านี้ได้รักษาอะไรอยู่ไหมคะ
กินยาลดความดันครับ
อ๋อ กินยาลดความดัน
จากโรงพยาบาลครับผม ไม่หาย
ก็ไม่หายค่ะ
ครับไม่หาย
พอได้มาทาน เค โอเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกเลยไหมคะ
หายเลยครับ แรกใช่ครับ
อ๋อ ตัวแรกเลยที่คุณพี่อยากลองทานดูเนาะ
ครับ ครับผม
จ้ะ ก็หายอาการเวียนหัวบ้านหมุน
ใช่ใช่ครับ
ปวดหัวเนี่ยก็หายไปนะคะ
หายเลยครับ
สิบคะแนนเนี่ยคุณพี่ให้กี่คะแนนคะ
ให้ร้อยคะแนนครับ
ให้ร้อยเลยนะคะมีสิบคุณพี่ให้ร้อยเลย
ครับผมเกินไปเลย ครับผม
ค่ะ ก็ใครนะคะที่มีอาการปวดหัว
ลองทานดูครับ
บ้านหมุน เวียนหัวนะคะ แล้วก็เส้นเลือดในสมองตีบเหมือนของคุณพี่นะคะ แนะนำเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะ จะช่วยคุณได้ เปิดใจทดลองทานดูไม่ผิดหวังแน่นอน คุณพี่วันเฉลิมนะคะ การันตีการเห็นผลเลยนะคะ
ใช่ดี ดี ดีจริงๆครับ
ดีจริงๆใช่ไหมคะ
ครับ ดีจริงๆครับ
ค่ะ ค่ะพี่หญิงนะคะอันนี้เป็นพี่หญิงพี่หญิงเป็น แฟนของพี่วันเฉลิมนะคะก็คอยดูแลตลอดเนาะ ก็ก่อนที่เออเมื่อก่อนนะคะคุณพี่วันเฉลิมเขา
ประสบอุบัติเหตุเขาเป็น ไหปลาร้าแตะเส้นเลือดในสมองตีบ แล้วก็หลังจากนั้นก็แบบแขนขาอ่อนแรงเดินไม่ได้ประมาณเดือนกว่าๆก็กินแต่ยาโรงพยาบาลคือความดัน
อืม ค่ะ อ๋อเดินคือเป็น
ยาความดันยากันชักของเขาคือเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วใช่ไหมเขากินตามปกติก็ไม่ได้ลองผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็จะจนกระทั่งเขาไป
ค่ะ อ๋อ
search หาเจอตัวเนี้ย
ค่ะ
เขาก็กินไปคืนแรกก็สองเม็ดหลังต่อไปก็วันละเม็ดวันละเม็ดนะ
ค่ะ
เขาโทรหาพี่ว่ามีข่าวดีจะบอก ยาเนี่ยมันได้ผลจริงๆเขาก็ว่าอย่างนี้เขาหายปวดหัวปกติถ้าเจอแดดเจออะไรเขาก็
อ๋อ ค่ะ
อยู่ไม่ได้นะเขาจะร้อนมากเขาจะปวดหัวเดี๋ยวนี้เขาบ้านก็ไม่หมุนเขาก็ไม่อะไรตื่นเช้ามาเขาสดชื่น
จ้ะ ค่ะ
เขาก็ไม่หงุดหงิดไม่อะไรเพราะปกติก็ไม่ได้กินยาตัวไหนอยู่แล้วใช่ไหมนอกจากตัวนี้นอกจากยาโรงพยาบาลอันนั้นคือหมอให้ตามปกติ
อ๋อค่ะ จ้ะ จ้ะ
ที่เขาเป็นก็ก็ดีจริงๆ
อืมตอนที่คุณพี่ยังไม่ได้ทาน เค โอ นะคะคุณพี่หญิงก็เป็นคนคอยดูแลเนาะตอนนั้นก็คือต้องลำบากมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงเลยใช่ไหมคะอืมก็ต้องคนดูแลเนาะก็จะเหนื่อยหน่อย
ใช่ครับ
ค่ะแต่ตอนนี้คือสบายแล้ว
ครับ
ตอนนี้ก็เดินได้ไกลแล้วอะไรแล้ว
เดินได้ไกลแล้วค่ะ เดี๋ยวให้คุณพี่วันเฉลิมลุกให้ดูเลยนะคะว่าตอนนี้เดินได้ปกติแล้วนะคะแข็งแรงแล้วค่ะ เดินได้จริงๆหลังจากที่ทาน เค โอ ไปนะคะ
เอา <laughs>
ค่ะนี่ก็เป็นผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ตัวจริงเสียงจริงและเห็นผลจริงชัดเจนนะคะไม่ได้ว่าจ้างใดๆนะคะใครที่มีอาการปวดหัวเวียนหัวบ้านหมุนเส้นเลือดในสมองตีบ ความดันโลหิตสูงนะคะหรือเป็นไมเกรนนะคะ ก็ติดต่อสั่งซื้อนะคะ เค โอ ไปดูแลคุณได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะพัดและคุณพี่วันเฉลิมและพี่หญิงนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับ ลองตาดูนะครับ ดีจริงๆ
ใน เค โอ นะคะจะมีสารสกัดที่สำคัญสำหรับการดีท็อกซ์และบำรุงเลือดค่ะได้แก่ แอล-อาร์จินีน ช่วยในการคลายตัวหลอดเลือดลดความเครียด ลดความดันโลหิตสูง สารสกัดใบบัวบกช่วยในการรักษาบาดแผล ลดความดันโลหิตสูง ฟื้นฟูสภาพหลอดเลือดลดการแข็งกระด้างของหลอดเลือดโคเอนไซม์ คิว เท็น ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของผนังหลอดเลือดลดความดันของหลอดเลือดน้ำมันเคยหรือ Krill Oil Powder จะมีส่วนช่วยลดไขมันไตรกลีเซอไรด์ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลสารสกัดจากแอปเปิลช่วยต้านอนุมูลอิสระต้านคอเลสเตอรอล ลดน้ำตาลในเลือด สารสกัดจากบรอกโคลีช่วยต้านอนุมูลอิสระ ต้านความอ้วน ลดการสร้างน้ำตาลและไขมันใหม่ เพิ่มความไวของอินซูลิน ช่วยบำรุงกระดูก สารสกัดจากเมล็ดองุ่น ต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยปรับความดัน ช่วยลดการเกิดหลอดเลือดอุดตัน โครเมียมพิโคลิเนต ช่วยเปิดการทำงานของอินซูลิน ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด สไปรูลิน่า หรือสาหร่ายเกลียวทอง ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ ควบคุมไขมันคอเลสเตอรอล ใครที่มีปัญหานี้อยู่นะคะ อย่าปล่อยให้สายเกินแก้ รีบดูแลด่วนเลย โทรมาตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก่อนปรับราคา รีบโทรมากันเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ หรือกดลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอคลิปเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ